วันนี้เราจะมารีวิว เราได้ของเล่นมาใหม่ ซึ่งเป็นรถคันใหม่ของเรา Suzuki เอ็กซ์ แอล เซเว่น วันนี้เราสั่งไอ้นี่มา เขาเรียกนะผ้ายาง ปูรถเนาะ ใช่ไหมถาดมีหกชิ้นมาจากร้าน สาม ดี Auto Car อันนี้เราสั่งมานะ ไปเป็นตรงรุ่นเลย เราจะมาแกะกัน ว่าข้างในมันเป็นอย่างไร ใหญ่มาก อันนี้เราก็ search ได้เลยนะ ตรงรุ่นอ่ะใน Shopee อ่ะมี โอเค เราจะต้องเทออกมาไหม หรือว่าเอาออกมา มีอะไรลองไหม เรา วางไว้บนรถได้ไหม อันนี้มันอะไรอ่ะ อย่างแรกอ่ะ
น่าจะอยู่ด้านหลัง
น่าจะอยู่ด้านหลังใช่ปะเรามาวางอย่างนี้ก่อนนะ นี่คือด้านหลังนะ เรากลัวมันเปื้อน ก็ มันใหญ่ น่าจะปู น่าจะปูผ้าไว้ก่อนนะเนี่ย โอเค อันนี้ก็อีกหนึ่งชิ้น นี่น่าจะเป็นคนนั่ง สอง โอเค ก็มี มีไหม นี่ โอเค หมดแล้ว หมดแล้วไม่มีแล้ว เขาแพ็คมาอย่างดีเลยนะ แต่ ไม่รู้ว่ามัน เวลาเหยียบอะค่ะ
ก็
หนูไม่มั่นใจมันต้องวางตรงนี้อีกไหม หรือว่ามันอย่างนี้เลย
ก็น่าจะอย่างนี้แหละ ทำมาลองแบบสุดดึงมาข้างหลังหน่อยสุด
กู มันจะมีปัญหาอะไรไหมคะ
ไม่มี
หรือว่าเดี๋ยวเราลอง เดี๋ยวเรามาลอง เดี๋ยวเราปูให้หมดก่อน เดี๋ยวเราลองดูว่ามันมี อะไรไหม อันนี้อย่างนี้ป่ะคะหรือว่าอย่างนี้ เอ้ยอย่างนี้ถูกแล้ว ใช่ไหม
อืม
โอเค ปุ๊บ โอเค นี่ฝั่งนี้ ก็ฝั่งนี้ โอเค โอเคไหม เอ้ยอันนี้ทำไม โอเค เอามาแผ่นใหญ่นะ แผ่นใหญ่อีกแผ่นหนึ่ง โอเค เมื่อกี้เราสับสนกันนิดนึง โอเคไหมคะ
โอเคพอดีเลย
โอเค พอดี เป๊ะ อันนี้วางเลยไหมคะ ต้องเอาปะหรือไม่ต้องละ
ไม่เอาครับไม่รู้จะไปไว้ไหนกันใส่ไว้ป่ะ
เอาปูไว้ข้างหลังเลยค่ะ
อ่า
นี่นะ แต่ว่า เราก็ไม่ค่อยอ่ะ นานๆจะมีคนมานั่งสักที เดี๋ยวเราเลื่อนก่อน อืม อึ๊บ โอเค นอนหน่อย มันจะหนักนิดนึงนะ โอเค เราปูเสร็จแล้ว เดี๋ยวเรามาดูภาพรวมกันดีกว่า ใช่ ดูจากข้างหน้าก่อนเนาะ ก็มี ซ้ายขวานะคะ ก็โอเคนะ เพราะบ้านเราสายลุย ขี้ดิน <laughs> ขี้เลนเต็มเท้า และบ้านเราก็มีเด็กด้วย
อืม มันมืดเนาะ
โอเค ก็เบาะหลัง เบาะหลังได้ไหมคะ ได้ปะ โอเค นี่ก็เป็นข้างหลังเนาะ เราจะเห็นไหม
โอเค
โอเค โอเค อันนี้คือ ถาดรองพรม เออไม่ใช่พรมเนาะ ถาดรองของ เอ็กซ์ แอล เซเว่น ต่อไป เรามี เราไม่รู้ว่า ไม่รู้ตรงรุ่นไหมอ่ะ เราซื้อที่ใส่มา ที่ใส่แก้วน้ำอ่ะ คือรถมันก็มีแหละ แต่เราอยากได้อีกอ่ะ นี่อุปกรณ์เขา อันนี้ที่วางมือถือ อันนี้คือที่ตัวล็อก เดี๋ยวเรา ไป ไปเหมือนจัดเตรียมอุปกรณ์ก่อน ว่าจะต้องวางยังไง ไปดูกันเลยบาย
ลุย
โอเค มันจะมีตัวคล้องอย่างนี้ปะอย่างนี้ไหมอ่ะ
ไม่ใช่ น่าจะอีกด้านหนึ่ง
อีกด้านไงอ่ะ
มันจะต้อง คว่ำมันลงเอาออกกัน
เอาออกก่อน ก็ทำไม่ค่อยเป็นแล้วเนาะ
คืออย่างนี้
โอเค พ่อบ้านก็ไม่ให้เราทำนะ แต่ให้เรารีวิว อ่า ต่อไปอันนี้ อันนี้อย่างนี้ใช่ไหมคะ
อืม
โอเค พอปุ๊บ โอเค กล่องอยู่ด้านนี้ อุ้ย อุ้ย
โอ้ย
เอา
มันต้องใส่เข้าไปก่อน
เอา ทำไมอย่างนั้นน่ะ คุณก็เล่นถอดออกมาซะหมดเลย เอาอีกอันนึง <laughs> ของเราก็เล่นถอดมาหมดเลยนะ อ่า เมื่อกี้ตกใจหมดเลย เล่นหล่นมาซะหมดเลย อึ๊บ โอเค อืม
อ่ะ โอเค
โอเค
มันไม่ค่อยลงล็อก
โอเค ใช่ มันจะมีล็อกของมันตรงเนี้ย โอเค เมื่อกี้เราก็ประกอบเสร็จแล้ว จริงๆมันคือควรจะเอาใส่ข้างนอกก่อนนะ แล้วเราก็ค่อยเอาใส่เข้าไปข้างใน เป็นไงบ้าง
อ่ะกดลง
กดลงอีกหน่อยเหรอ เดี๋ยวนะคะ อืม ได้แค่นี้นะ
อืม
อืม
โอเค
โอเค อันนี้ไหม
อันนี้
โอเค เรียบร้อย ใช่ มันก็จะเป็นแบบนี้ หน้าตา ไว้วาง
ต้องมีทิชชู่ใส่ปะ
แก้วน้ำทิชชู่ ใช่ ทิชชู่อยู่ข้างล่าง
เรียบร้อย
อ่า นี่เราเอาทิชชู่ใส่ลงไปนะ โอเค ปิดนิดนึง นี่เราก็ได้ทิชชู่แล้ว แล้วก็แก้วน้ำ
จะ
ใช
อืม่
เพราะด้วยความที่ว่า เราแก้วกันคนละใบ สี่คน
หนึ่งสองตรงนี้มีที่ใส่แก้วป่ะไม่มีนะ
ไม่มีแล้วก็มีข้างหน้าอีกสองค่ะ แต่ว่าละข้างๆอ่ะเวลาเอาโปมันเลื่อนเบาะเอาโปเขาเลื่อนเบาะเข้ามา เพื่อที่เขาจะปูที่นอนอ่ะ
อืม
ตรงสองเนี่ยที่ใส่อย่างเงี้ย
อือฮึ
เขาจะใส่แก้วน้ำลงไปไม่ได้เลย เพราะมันจะแน่นแล้วมันจะนี่ อันนี้คือไว้ที่วางมือถือนะ
อ๋อมีวางมือถือด้วย
ใช่เนี่ยที่วางมือถือ ที่ดูรีวิวนะว่าอันนี้คือที่วางมือถือ อ่ะนี่ เรียบร้อย นี่
ขอวางสิก็
แต่ไม่รู้ลูกเราจะวางไหมเนี่ยมันจะอยู่อย่างเงี้ยใช่แต่ไม่งั้นต้องหาก้าวมาติด จะติดไหมใช่มันก็วางอย่างงี้อุ้ย
อืม โอ้ยโอ้ย
ใช่
ลองแก้วมาวางนี่
ได้ไหมอ่ะ อันนี้แก้วมันทรงอันนี้กันไปอ่ะ
โอ้โหพอดีเป๊ะ
พอดีเป๊ะ โอเค ใช่เพราะว่าแก้วเยติบ้านเรา บ้านเราใช้แก้วเยติ
ข้างหลังสองข้างหน้าก็สอง
ทั้งคู่เลย แต่เราซื้อมาแค่ข้างนี้ข้างเดียว จริงๆต้องซื้อข้างนี้ด้วย แต่เรารู้สึกว่าข้างนี้ดีกว่า
เดี๋ยว ชน
ชน เพราะเดี๋ยวอโปนั่ง
อืม อันนี้เขาเผื่อไว้แน่เลย
น่าจะใช่นะคะ
อืมอืม
เขาเผื่อไว้ ก็มีมาอีกสองอัน ใช่ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดู มันจะเป็นช่องใส่วางมือถือ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าใส่ยังไง ไม่รู้อันนี้คือเขาบอกว่าใส่ได้หมดนะ ไม่รู้จริงไหมอะเราไม่ได้ซื้ออันใหญ่ๆมาเพราะเรากลัว ผู้ชายที่บ้านเราบ่นว่าข้างหน้าเยอะจะไปไปเราไปดูกันนะที่เราเห็นในนี้ก็คือใส่อย่างนี้ได้เลย ใช่ก็ติดไปอย่างนี้ ใช่ เนี่ยเขาบอกว่ามันจะตรง แต่เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะได้ไหมอ่ะเนี่ยเขาบอกให้อยู่แค่นี้ มันจะเป็นไหมแต่จริงๆให้มันอยู่ตรงนี้นะเนี่ย อืม คือเอาไว้แค่วางมือถือเฉยๆกับกุญแจ มันลงไปได้อีกไหมอืม แค่นี้เอง คือ เราอยากวางแค่นี้เดี๋ยวผู้ชายบ่นว่าเราเอาวางของเยอะไป <laughs> วางมือถือ ใช่แต่หนึ่งว่าอันนี้ต้องเอาขึ้นมาหน่อยไหม
อืม
ใช่เนี่ย อันนี้ แต่คือเห็นเขาบอกว่ามันเลื่อนเบาะเลยผู้ชายเราชอบนั่งไกลๆนะ ต้องลองเอามือถือ ก็จะแบบนี้ นี่เขาบอกวางไว้อย่างนี้
อืม
ใช่อย่างนี้ นี่ ใช่ ปึ๊บ แล้วก็กุญแจอะไรเล็กๆน้อยๆตอนแรกเราอยากได้ที่วางแบบนี้เลย แต่ว่าก็กลัวว่าเยอะไป เราก็เลยเอาแค่นี้ดีกว่า พอหอมปากหอมคอ มีห้าวเดินบน โอเค ก็ได้เนาะกี่ชิ้นนะ หนึ่ง สอง สาม ชิ้นใหญ่ โอเค สามชิ้นใหญ่ของตกแต่งรถนะ โอเค แล้วเจอกันครับ วันนี้มารีวิว เอ็กซ์ แอล เซเว่น บ๊ายบายค่ะ โอเค อันนี้เป็นฟิล์มติด ฟิล์มใสติดกันรอยตรงเบ้าที่เปิดรถ เราจะมาติดกันนะ มีทั้งหมดสี่ชิ้นพอดี ใช่ เดี๋ยววิธีการใช้เหมือนกับที่เขาบอกว่าต้องทำความสะอาดตรงนี้ก่อน เสร็จแล้วก็ฉีด เอ่อ น้ำยาล้างจาน ฉีดไปก่อน แล้วก็ลอกฟิล์มออก แล้วก็ติด แล้วก็ฉีดน้ำยาล้างจานไปที่ฟิล์มอีกทีนึง ใช่
น้ำผสมน้ำยาล้างจานเนี่ย
น้ำผสมน้ำยาล้างจาน โอเค ซึ่งน้ำผสมมาแล้ว นี่น้ำผสมมาแล้วนะ น้ำยาล้างจานอะไร สไลด์
อะไร
โอเค เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาให้คุณผู้ชายทำกัน อ่า ไปดูวิธีทำโอเคค่ะ ตอนนี้เรากำลังทำความสะอาดรอบๆตัวที่เราจะติดฟิล์มนะ อ่า เช็ดให้สะอาดก่อน เช็ดน้ำด้วยน้ำเปล่าก็ได้ค่ะ ใส่ให้สะอาดให้ไม่มีฝุ่น อ่า เสร็จแล้วก็น้ำยาล้างจานที่เราผสมน้ำแล้ว ฉีดให้ทั่ว อ่ะ นี่ฟิล์ม <laughs> ใจเย็นๆโอเค ฉีดที่ตัวฟิล์มเลย ตื่นเต้นอะ
มันใช่ใช่ไหมเนี่ย
ใช่นะ โอเค ค่อยๆรีด ค่อยๆรีด ให้ฟองอากาศมันออก แล้วก็เช็ด ไม่ให้มีฟองอากาศ
จะต่ำไปหน่อย
เห็นไหม
ไม่เห็นหรอกมันใส
เนาะ ใส มันเป็นฟิล์มใสอ่ะ ได้ไหมไป งั้นเดี๋ยวเรา ค่อยๆติด ไปเรื่อยๆสุดท้ายพอดีสี่แผ่น ติดไม่ยากเนาะ มีวิดีโอบอกวิธีการใช้นะคะ เดี๋ยวเราบอก เดี๋ยวเราถ่าย ให้ดูว่าร้านไหนนะเผื่อทุกคนไปสั่งได้ใน Shopee ค่ะ ถ้ามีฟองอากาศเราก็ค่อยๆ ถู เพราะเมื่อกี้อ่านเขาบอกว่าให้ใช้เหมือนนิ้วแล้วก็ผ้าค่อยๆค่อยๆถูไล่ๆไล่ๆไล่ๆไล่แป๊บเดียว สี่มุม นี่นะคะ ร้าน เห็นไหมอะทุกคน ร้านนี้นะ จะสั่งได้เลย โอเค จบไปแล้วกับของที่เรานำมารีวิวของตกแต่งรถ เอ็กซ์ แอล เซเว่น ของเรา ไม่รู้มันจะมีอะไรขึ้นมาอีกไหม เดี๋ยวถ้ายังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ